บนเวทีวันนี้ก็กับใช้เป็น กรรมการชุดนี่ถือว่ามาตรฐานเลย ของทีมงาน ผู้ตัดสินวันนี้ก็ล้วนแต่คุณภาพทั้งนั้นนะ กลับมาชมยกหนึ่งนะ กลับวันนี้ก็ขอบคุณทางด้านของโกสปอร์ต HD 38 นะ นี่สนับสนุนกับมวยภูธรมวยต้นกล้าสู่สายตาชาวโลกโดยคุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษา แล้วก็ขอบคุณทางด้านของ SPM ครับซุปเปอร์โกลเด้นครับเติมความสุขให้กับคุณด้วยสารสกัดที่อัดแน่นเต็มเม็ด บำรุงร่างกายสำหรับท่านชายทำให้คุณคลิกฟินทั้งคืน ขอบคุณทางด้านของผลิตภัณฑ์โกเฮิร์บสารสกัดน้ำมันงาเย็นแบ็กเซซามินออยล์ GX สารเซซามินที่ยับยั้งการเสื่อมของกระดูกต่อต้านการอักเสบของกระดูกลดความเสี่ยงต่อต้านการเป็นโรคกระดูกอักเสบและข้อเสื่อมนะแล้วก็ขอบคุณทางด้านของหัวเชื้อจุลินทรีย์ ตาจากทองลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต โมเมนต์ดีๆมีไว้สำหรับเพื่อน เพื่อน คำว่าเพื่อนมีไว้ไม่รู้จบช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ขอบคุณผลิตภัณฑ์ ไวห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยขอบคุณทางด้านของ MSV เทอร์โบประหยัดน้ำมันเซฟชัวร์แรงชัดประหยัดจริงนี่คือผู้ที่รับให้การสนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสดกันวันนี้ท่านสามารถรับชมได้ทาง Go Sport Air TV จานสีส้มกดหมายเลข38แล้วก็จานสีดำ PSI ครับกดหมายเลข71มายา Go Sport Channel แล้วก็หมายเลข76ครับของ PSI ก็ Go Sport TV Direct Flow นี่คือช่องทางที่ท่านสามารถรับชมได้นะครับ
ขอบคุณ ทีมงานโกสปอร์ตแล้วก็วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้นำท้องถิ่นครับศึกรวมพลคนท้องถิ่นถวายเจ้าพ่อพญาแลประจำปี 2566 นะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็น มวยระดับประเทศครับ ต่อยออกทางจอทีวีอย่างบ่อยนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวไปชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ
ครับวันนี้ขอบคุณทางด้านของโกสวัสดิ์ HD 38 นะที่สนับสนุนกระบวนภูธร แล้วก็มวยต้นกล้าสู่สายตาชาวโลกโกสปอร์ตครับแพลตฟอร์มดีๆสำหรับคุณ แพลตฟอร์มของคนไทยสู่สายตาชาวโลกโดยคุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษาบอสบริหารของเรานะขอบคุณอย่างสูงนะครับ บนเวทีครับยก2นะครับ ออกอาวุธกันหน่อยน้องครับ ไม่ต้องไปคุยกันนานครับวัยรุ่นสมัยนี้คุยกันนานไม่ได้นะ
เหมือนคู่ที่ผ่านมา ต้องเอาแบบนั้นครับยังไงก็ แหมแฟนคลับยังให้กำลังใจอยู่แล้วครับ
กรรมการในเตือนนิดหนึ่งบอกว่ายก2แล้วน้องนะครูเอกต้องขยันออกบ้างนะ พอมีเตือนเนี่ยก็เริ่มมีอารมณ์เลยฮะแต่ผมว่านะคุณณัฐพลนะผมว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกรธซะก่อนนะมันถึงจะสนุกนะ
ใช่คือทำไงก็ได้ให้เจ็บครับ
สนใจกันเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็พ่อเมืองของเราด้วยนะ พ่อเมืองของ บ้านเฝ้านะฮะ
กรรมการกระตุ้นนะครับให้ออกอาวุธ เพราะว่าแฟนมวยนี่อยากดูแบบประเภทมวยมหาชนครับ ประเภทมายืนจ้องตากัน ก็ไม่ค่อยจะดูสนุกสมอารมณ์เท่าไหร่ครับว่าวันนี้แฟนมวยเยอะจริงๆ
ครับ โดยเฉพาะทางด้านของวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงทางด้านของผู้ที่อนุรักษ์ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ครับโดยเฉพาะด้านของท่านนายกธวัช กินชัยครับผู้นำท้องถิ่นของอำเภอบ้านเฝ้านะฮะที่สนับสนุนเนี่ยโอ้โหถือว่าเปิดโอกาสให้เยาวชนดาวรุ่ง ยุคใหม่นะฮะนี่ห่างไกลยาเสพติดนะ ทุกวันนี้ก็ปัญหายาเสพติดเนี่ยล้นบ้านล้นเมืองเลยฮะ กลับมาดูว่า ข้างบนนี่ไม่มีล้นแล้วครับอาวุธเนี่ยออกมาเนี่ยรับเต็มๆแล้วครับแบบนี้นะใส่กันไปเลยน้องครับ เอาให้สนุกไปเลยนะฮะ
นี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าวันนี้เราไม่เจอแดดนะครับโดยปกติอย่างคราวก่อนมา3 ปีก่อนนี่นั่งตากแดดทั้งวันครับ
สำหรับวันนี้ก็ อุณหภูมินะฮะ นี่เริ่มที่จะขยับขึ้นนะฮะครับหลังจากนู้นครับ 3-4 วันไปที่เกษตรสมบูรณ์ก็มีหนาวนะฮะ
หนาวเกือบจะชัก
ครับจบยก2ครับ
พักแป๊บครับไปชมโฆษณาไปหนึ่ง
พักดื่มน้ำชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวมานะฮะ
ขึ้นยก3ครับ น่าจะเข้มข้นยกนี้ครับเราน่าจะเห็นอะไรดีๆ
กลับเข้าสู่สนามในยกที่3นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณโกสปอร์ต HD 38นะที่สนับสนุนรับมวยภูธร มวยต้นกล้าสู่สายตาชาวโลกโดยคุณสิริรุตเสถียรจารุพงษากับหรือเสี่ยชายโกสปอร์ตนะ บนเวทีนี้ ครึ่งทางนะน้องของจริงมาเลยครับจัดให้หนักกว่านั้นนะฮะจัดให้หนักกว่านั้นเลยนะ
เพชรน้องพีถึงตัวแล้วครับแม่ โตไวจริงๆครับเพชรน้องพี โควิดมาดิแวบเดียวนะครับโตเป็นหนุ่มเต็มตัวเลยครับ
ดูเตะเจาะล่างนะฮะ ทางแลมโบ้นี่ก็ไม่ธรรมดาครับทางด้านของแลมโบ้จิ๋วนะฮะ ประเภทว่าปอดใหญ่ปลายแรงนะต้นๆนี่ ก็จะรับก่อนนะ 4-5 นี่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางของเขาแล้วทางด้านของเจ้าแลมโบ้นะฮะ
IQ ครับสมองมวยครับ อยู่ที่ แรมโบ้เลยฮะ
ลูกหนักลูกแรงนะ ออกแข้งมาสวนคืนครับซ้ายครับ ซ้ายของแลมโบ้ขวาเอาซ้ายคืนเหมือนกันนะ ดูว่า เกมไม่เริ่มจะสนุกแล้วเริ่มมีอารมณ์แล้วครับอย่างนี้นะขยับบัดหน้ากระด้านของน้องพีนะโดนถีบทันจังหวะเอาไว้นะ ขยับไปใกล้ๆกว่านั้นนะครับปล่อยเปรี้ยงออกไปเลยครับ ยังยึกยักอยู่หลุยซ้ายไปนี่พอได้นะเตะเจาะไปนี่ก็ เจาะอีกครับอ้าว
มีอะไรไหมครับคุณลุงครับมีอะไรไหมครับคุณลุงครับตอนนี้
มีสะดุ้งเหมือนกันครับด้านของแรมโบ้จิ๋วนะฮะ โดนเข้าไปมีสะดุ้งเหมือนกันครับอ้าว แม่ครับไม่ยกบังนะไม่ยกบังอ้าว
อ้าว จักรจีแล้วครับ โดนย้ำไป 3-4 ครั้ง
โอ้ มาดูว่าเตะเจาะฮะเตะเจาะครับบริเวณข้อของแรมโบ้นะฮะ
ไม่กระจอกเป็นนะครับเจาะข้อพับ ลูกพับในหมัดซ้ายแรกครับมวยซ้ายกับซ้ายครับซ้ายโคราชกับซ้ายโคราชครับมาแล้ว
ใครแม่นนะอย่างนี้ใครแม่นนะฮะใครหนักกว่ากันเท่านั้นนะ ดูว่าระดับด้านของแรมโบ้จิ๋วในชกอยู่ในเกมรับอยู่นะโอ้เจาะย้ำไปที่เดิมนะ ทางด้านของเพชรน้องพีนะ
เริ่มชาแล้วครับเริ่มทนได้ครับ ถ้าทนได้สนุกแน่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ดูว่าโอ้
อันสี่
อย่างนี้สิ โอ้เตะเจาะไปเอาหมัดมาต่อยคืนครับ
อ้าว
โอ้โห มา เปิดหน้าท้าชนเลยครับเปิดหน้าท้าชนเลยครับแบบนี้นะ
แม่ วันนี้โกสปอร์ตเอามวยภูธรเอามวยดีมาให้ท่านผู้ชมชมกันทั่วโลกเลยครับคุณลูกครับ
โอ้โดยได้รับการสนับสนุนทางด้านของบอสใหญ่ของเราครับคุณสิทธิรุตเสถียรจารุพงษานะหรือเสี่ยชายนี่ก็นำสิ่งดีๆสู่สายตาชาวโลกครับ
เอา
หมดยก3ไปกินน้ำกันครับแล้วค่อยมาลุยกันต่อ
วันนี้
หมดไปทีครับยกที่4ครับของคู่เอกคู่ที่1นักชกฝ่ายแดง แรมเบอร์จิ๋วทอพิทักษ์สูงเนินครับน้ำเงินก็คือด้านของเพชรน้องพีสอนศักดิ์ศรี ชมยก4ครับ ยกนี้มาเดินนะทางด้านของ เพชรน้องพีมันเอาเดินเข้าไปโดนหมัดนะ ดูว่า เดินเข้าไปนี่จะมีอะไรได้นะ ได้อะไรมาหมัดซ้ายโอ้ซ้ายไป2 เม็ดเอาโดนสวนกันต่อยซ้ายดี เริ่มครับนี่คือเส้นทางของแรมโบ้จิ๋วแล้วครับ
แดนเขาเลยครับเข้าแดนสี่แล้วโบจิ๋วเดินแล้วมีแข้งซ้ายโดนหมวกบัด มาเป็นมวยขวาแล้วครับเป็นน้องพีอ้าว ขวาจะสวนไหมจับตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาอ้าว ขยับแล้วครับแรมโบ้จิ๋ว แข้งซ้ายคืนด้วยแข้งหมัดซ้ายจับตีเข้าซ้ายโดนบิดแทงคืนอ้าว ตอนนี้เป็นยกของเขาและประแดนของเขาครับดูเพชรน้องพีครับลูกแข้งซ้ายโดนซ้ายอีกแล้วครับ
ดูว่า เริ่มตีได้เริ่มตีได้เหมือนกันนะครับทางด้านของแรมโบ้จิ๋วนะฮะ แม่ครับรัดนี่รัดใต้ปีกรัดสไปแลกหมุนแล้วตีมาดูว่าการยืนระยะนะ
เพชรน้องพีมายืนมวยขวาแล้วอู้ยโดนดักด้วยศอก จับแทงแล้วคาแทงแล้วต้องเสียบต้องโต้อ่ะครับเพชรน้องพีเอาคืนบ้างครับ โดนหมัด 1-2ครับ
โอ้โห 1 2 3แล้วก็สับด้วยศอกเอาหมัดมาศอกไป เริ่มขยับใกล้ๆกันด้านของแรมโบ้จิ๋วนี่จากนู่นครับสูงเนินนะ โอ้โหเสียบหมาหมัดคืนครับโอ้โหอย่างนี้นี่ทันกันนะโอ้โห โดนไปแกว่งไปเหมือนกันกับด้านของเพชรน้องพีนะ โอ้โหดาร์บี้แมตช์เมืองโคราชนะครับอยู่คนละโซนนะฮะ แดงนี่ สูงเนินครับต้องเป็นบัวใหญ่นะฮะ โอ้ยต่อยครับแข้งซ้ายแข้งเข้าขวาเข่าซ้าย เริ่ม speed ครับเริ่มแรงขึ้นมานะฮะ ปล่อยมือปล่อยมือน้องครับปล่อยมือ ปล่อยมือแล้วไปต่อครับ จบยกครับจบยกที่4พักดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมานะครับ โอ้ทีมเชียร์ฝั่งแดงนี่ แดงเฟอร์นิเจอร์แดงน้อยสอเพลินจิตกลับมากำลังใจด้วยนะ โอ้โหดู แข้งซ้ายครับของด้านของเจ้าแรมโบ้จิ๋วครับหรือเจ้าบั้งทอพิทักษ์สูงเนินแหละ เพชรน้องพีนี่หักเอาเสียหลักเสียเหลี่ยมลงไปนิดนึงนะแต่ก็ลุกขึ้นมาสู้กันต่อนะ ครับในช่วงยกที่5ยกสุดท้ายนะ ครับเดี๋ยวก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ขอบคุณกลุ่มผู้ที่ครับให้การสนับสนุนครับทุกท่านที่ลืมไม่ได้ก็โกสปอร์ต
โอ้โห ศอก
HD 38ครับ ที่นำสิ่งดีๆกลับให้ท่านผู้ชมสนับสนุนครับมวยภูธรมวยต้นกล้าสู่สายตาชาวโลกโดยโกสปอร์ต HD 38 สิทธิรุตเสถียรจารุพงศาครับบอสใหญ่ของเรานะ โอ้โห บวกศอกแหละครับ เสียงหมัดเสียงศอกแล้วครับ ทางด้านของน้องพีนะฮะ ยกสี่นี่ ไปโดนทางด้านของเจ้าแรมโบ้ในฉายมาชุดนั้นนี่ถึงกับออกอาการ แผ่วลงไปนะฮะ ยกนี้หมัดศอกเท่านั้นที่จะ เปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้นะ
พยายามจะไล่พยายามจะต้อนนะครับ แหมแต่ว่าเพชรน้องพีนี่ อากาศยกสี่ ไปจังหวะไปเบรกกันนิดนึงครับ
ช่วงยกสี่นี่ทางด้านของเจ้า จบครับ พอแล้วครับพี่พระอภัยมณี
ครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวดูคะแนนสักแป๊บครับ ก็ไปที่ แรมโบ้จิ๋วครับ แรมโบ้จิ๋วทอพิทักษ์สูงเนินครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป